สวัสดีตอนเช้าจ้ะทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อ อ่า วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายนเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะจ้ะเนาะ เช้านี้เป็นวัน Anzac Day เนาะจ้ะเนาะ อยู่ซิดนีย์ อยู่ australia เนาะ เป็นวันหยุดราชการจ้ะ คันแปลความหมายแบบตามที่ชาลิสาเข้าใจเนาะ มื้อนี้ก็คือเป็น อ่า วันทหารผ่านศึกเนาะทุกคนเนาะ ของ อ่า australia เนาะจ้ะเนาะ เช้านี้บรรยากาศขมุกขมัวเนาะจ้ะเนาะ หมอกแหม เบิ่งขาวโพลนเลย แปดโมงกว่าแล้วเดะจ้ะ แต่ว่าบ่เห็นแดดเนาะ เพราะว่ามันมีหมอก มันเป็นฝนตกแบบฝอยๆแหมทุกคน หนาวเดะเนี่ย หนาวเย็นจ้ะ แตกต่างกันกับมื้อวานโดยสิ้นเชิงเนาะจ้ะเนาะ มื้อวานนี้แดดเปรี้ยงๆเลยทุกคน แดดเนาะ เมื่อวานแดด แดดจัดเนาะ อุณหภูมิก็ สามสิบ อยู่มื้อวานนี้เนาะ แต่ว่าเช้านี้น่าจะบ่ถึง ยี่สิบ อะ น่าจะประมาณ สิบแปด สิบเก้า เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านชลิสาตอนเช้าๆเนาะ ก็จะเห็นรถเพื่อนบ้านเต็ม จอดเต็มเลยเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นในบ้านหรือว่าจอด อ่า หน้าบ้านข้างทางเนาะ มันเป็นวันหยุดราชการเนาะจ้ะเนาะ เป็นวันหยุดราชการของที่นี่เนาะ ทุกคนก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะ เป็นวันหยุด ชลิสาก็เป็นหนึ่งในนั้นบ่ได้ไปเนาะจ้ะเนาะ อ่า ร้านค้า อ่า หมายถึงซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะจ้ะเนาะ ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นห้างสรรพสินค้าขาย อ่า กับข้าวกับน้ำเนาะ เพิ่นบ่เปิดนะจ้ะมื้อนี้เนาะ เพิ่นบ่เปิด เพิ่นปิดเนาะ คนก็ทยอยไปซื้อกับข้าวตั้งแต่มื้อวานนี้แล้วเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เขาจะรู้ดีว่าซูเปอร์มันปิดเนาะจ้ะเนาะ อยู่ทางพู้นก็จะเป็น อ่า เพิ่นก่อสร้างเนาะ เป็นโครงอยู่นั่นเนาะ เพิ่นก่อสร้างบ้านเนาะ ย่านที่ชลิสาอยู่แถวนี้ก็ อ่า เป็น อ่า อาหรับมุสลิมส่วนใหญ่เนาะจ้ะเนาะ บ่ค่อยเห็นคนเอเชียเนาะ น่าจะ อ่า มีบ้านหลังหนึ่งอยู่ทาง อ่า มุมซ้ายมือทางนี้เนาะ อ่า เห็น อ่า ไอ้จอนเนาะ แฟนชลิสาบอกว่า อ่า น่าจะเป็นบ้านคนเอเชียว่าซั่นว่ะ ไอ้จอนเลาเห็นเขาเจ้านะ อยู่ใกล้ๆกันแบบนี้ก็บ่แม่นว่าเราไปรู้เขาเจ้าเบิดซุคนเดะ บางเที่ยเขาเจ้าก็อยู่ในบ้านนั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นสิอยู่กันแบบเงียบๆ บ่มีเสียงเลยทุกคน อยู่หลายคนแม้กระทั่งแบบบ้านหลังตรงข้ามกับชลิสาหลังใหญ่นี่เนาะ ตรงข้ามกันนี่ เด็กน้อยอยู่ตั้งบักประมาณห้าหกคนเดะ อายุประมาณหกเจ็ดขวบนี่ล่ะ แต่ก็บ่ได้ยินเสียงเพิ่นเลยเดะ เพิ่นสิอยู่แบบเงียบๆเนาะ บ่ส่งเสียงดังนะพี่น้อง อืม บ้านหลังนั้นน่าจะเลี้ยงหมานะ ได้ยินเสียงหมาเห่าเนาะ เช้าๆแบบนี้ก็ยังคันมีผู้ใดตื่นดอก เช้าๆแบบนี้เนาะ พ่อใหญ่ลาวก็มา น่าจะมาตั้งแต่ออกกำลังกาย คนแก่ อ่า อยู่นี่เพิ่นก็จะตื่นเช้าเนาะ บางคนเพิ่นก็พาหมาออกมาจูงเนาะ บางคนก็บางคนเพิ่นก็อ่าออกมาแบบย่างออกกำลังกายตั้งแต่เช้าๆเนาะ นี่บรรยากาศมื้อนี้เนาะ หมอกเต็มเลยทุกคน มีฝนตกนิดหน่อยเนาะ อากาศเย็นจ้ะ เอาบรรยากาศตอนเช้าวันหยุดมาฝากทุกคนส่ำนี้ล่ะจ้าเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อจ้า ไปแล้วพ้อกัน อี พี หน้าจ้า บ๊ายบาย